สวัสดีค่ะ มื้อนี้อันปั่นจักรยานเล่นเนาะค่ะ จะปั่นจักรยานไป ตอนนี้ยังอยู่สวิตอยู่เนาะค่ะ จะปั่นข้ามฝั่งไปสอ่าเยอรมันกันเนาะค่ะพี่น้อง ระหว่างทางคันอันพอจอดได้อันก็สิ จอดพาชม อ่า อิหยังก็ ชมอะไรที่แบบว่ามันสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> พอดีอันเห็นดอกไม้ก็จอด พาเบิ่งดอกไม้ก่อนน้อยๆนะคะ บรรยากาศดีเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีแดดออกน้อยๆเนาะ อ่า พอดี พ่อใหญ่นิกปั่นไปก่อนแล้วเนาะค่ะ พอดีอันเห็น ในนี้มันตาฮักดีเนาะค่ะเนาะ อ่า ในนี้จะเป็นไอ้ หม้องท่ารถไฟของ อ่า ของหมู่บ้านมิลิคอนเนาะค่ะเนาะ อยู่รัฐอาเกาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หม้องเป็นแบบ นั่งท่ารถฟอกรถไฟเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคันอันปั่นไปเห็นหม้องใดงามๆสวยๆงามๆอันก็จะจอด อ่า พาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แดดออกนิดๆเนาะค่ะ บรรยากาศดีดอกไม้ก็งามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้อง บ่จอดบ่ได้เด้อค่ะ อ่า ดอกตัวนี้ยากแรงยากแรงสิที่สิเห็นเนาะค่ะเนาะนี่ ดอกไม้สีนี่เนาะค่ะเนาะนี่ ตั้งแต่อันมาอยู่นี่ อันกำลังพ้อเทื่อแรกนี่แหละเนาะค่ะเนาะ อันก็เลยต้องจอดพาเบิ่งเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง สวยงามอีหลีค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่แหละเนาะเขาว่า ความงามของธรรมชาติพี่น้องเอ้ย สวยอีหลีค่ะ บ่จอดให้เบิ่งบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าสวยงามอีหลีค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งติล่ะ เห็นบ่ตามมาเด้อ ตามมาเด้อ จั่งค่อยสิได้สิได้เบิ่งสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ ถ่ายได้แต่ทางเลียบเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า เวลาอ่าปั่นขึ้นเขาลงเขาอันถ่ายบ่ได้ เบรกข้างหนึ่งมันใช้บ่ได้เนาะค่ะ อันบ่ทันได้ไปซ่อมอยู่ ใช้ได้เบรกข้างเดียว คันเวลาเราอ่า ปั่นถนนอันลาลาดแบบนี้เราก็ อัน <laughs> ง่ายเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ข้างหน้าสิเป็นอันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เป็นไอ้สีขาวๆเป็นไอ้ หม้องแคมปิงเนาะค่ะ แคมปิง อันนี้ก็ยัง อันก็ยังอยู่สวิตอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวบ่โดนก็สิไปข้าม อ่า ข้ามแม่น้ำไรน์เนาะค่ะ ไปประเทศเยอรมันเนาะค่ะ อันสิเอากล่องลงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิ พ้อกันอีกเทื่อ ตอนนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนไปฮอดแม่น้ำเดี๋ยวอันสิจอดพาเบิ่งแม่น้ำไรน์น้อยๆนะคะ อุ้ยดอกไม้สวย ตรงนี้เป็นแม่น้ำไรน์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อัน <laughs> อันอยู่ระหว่างอ่าสะพานอ่า อ่าพากันจอดอยู่ระหว่างสะพานนั่นน่ะเนาะ สะพานข้ามไปประเทศสวิตเนาะค่ะเนาะพุ่น
Screen,
ฝั่งพุ่นเป็นสวิตเนาะค่ะ
screen,
เอ้ยฝั่งพุ่นเป็นเยอรมันเว้าผิด
screen.
<laughs> ว้าเว้าไปฟัง ฝั่งพญานิกยืนอยู่เป็นเยอรมันเนาะค่ะนี่ก็สิข้ามสะพานไปนะคะ อ่า นี่ทางนี้ก็สวิตเนาะค่ะเนาะเมืองแม่น้ำ โอเค
Start recording. Start recording.
โอ้ยพญานิก เดี๋ยวพญานิกสิหาย อันนี้อันพาจอดเมือง
Yes, here we are. We are
จอดเมืองน้ำเนาะค่ะน้อยๆจอดเบิ่งแม่น้ำไรน์เนาะค่ะพี่น้อง
This river is uh,
อ้าย
is dividing Switzerland and, uh, and uh, Germany.
สวยงาม ค่ะ
So this side is Switzerland and the other side is uh, Germany. So uh, let's go to explore the river.
ไปแล้วเนี่ย กลับมา ใกล้สิฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พอดีอันนั่งท่าพ่อใหญ่นิกอยู่ อ่า อันก็บ่ได้อ่าถ่ายหยังให้เบิ่งหลายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า จักรยานอันเบรกมันใช้ได้ข้างเดียวอันบ่ทันได้เอาไปซ่อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันก็อันก็เลยอ่า ถ่ายแต่หม้องที่ถ่ายได้เนาะค่ะ บางเทื่อเนาะค่ะเนาะ แต่ โอ้ย เหนื่อย ปั่นจักรยานขึ้นเขาเหนื่อยค่ะพี่น้อง ข้างล่างสิเป็นน้ำตกเนาะค่ะ อีกบ่โดนก็ฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ พอดีอันจอดท่าพ่อใหญ่นิกอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาค่ะ จั่งใดก็ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนที่อ่าติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ เป็นอ่าวิดีโอบ่ยาวเนาะค่ะ วิดีโอในสั้นๆเนาะค่ะเนาะ พ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ อ่ะพ่อใหญ่นิกมาละ โอ้พ่อใหญ่นิกมาละ <laughs> อ่าบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อสามีมาแล้วกลับบ้านกันเด้อค่ะบ๊ายบาย